ชีวิตราชวงศ์มักถูกมองว่าเป็นเทพนิยาย เป็นโลกที่แยกจากกันเต็มไปด้วยสิทธิพิเศษและภาระผูกพัน แต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทของ Adelaide Cottage ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของตระกูลเวล ความจริงกลับแตกต่างไปมาก แม้ว่าเคท มิดเดิลตันจะเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์อังกฤษ แต่เธอก็ยังคงเป็นแม่ที่ห่วงใยความเป็นอยู่ที่ดีของลูกๆของเธอ และด้วยเหตุผลที่ดีเจ้าหญิงแห่งเวลจึงให้เกียรติด้วยการให้การศึกษาที่ปกติที่สุดแก่ลูกๆทั้งสามของเธอคือเจ้าชายจอร์จเจ้าหญิงชาร์ลอตและเจ้าชายหลุยส์เล็กซ์เพรสอธิบาย ห่างไกลจากสิทธิพิเศษและทองคำของมงกุฎเคท มิดเดิลตันพยายามปลูกฝังค่านิยมที่เรียบง่ายและชีวิตธรรมดาธรรมดาให้กับพวกเขา แนวทางที่ตัดกันกับประเพณีของราชวงศ์และกระตุ้นความชื่นชมจากพ่อแม่หลายคน เจ้าหญิงแห่งเวลจัดการปรับบทบาทราชวงศ์และชีวิตครอบครัวของเธออย่างไร ความลับของการศึกษาของเธอคืออะไร การศึกษาที่ห่างไกลจากสิทธิพิเศษ ไม่มีการปฏิบัติเป็นพิเศษสำหรับลูกๆของเคทและวิลเลียมเจ้าหญิงแห่งเวลได้วางกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดไว้ว่าจะไม่มีสิทธิพิเศษของราชวงศ์ที่บ้าน ลูกๆทั้งสามต้องทำหน้าที่ในบ้านเหมือนกับเด็กๆในวัยเดียวกัน พวกเขาจัดโต๊ะอาหารเก็บจานและช่วยทำความสะอาด เป็นวิธีที่เคท มิดเดิลตันใช้ในการสอนให้พวกเขารู้ถึงความสำคัญของการทำงานและความรับผิดชอบ การศึกษาของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยเน้นที่ความเรียบง่ายและความอ่อนน้อมถ่อมตน ห่างไกลจากความโอ่อ่าหรูหราของราชวงศ์ พวกเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมของครอบครัวที่อบอุ่นและเอาใจใส่ เคท มิดเดิลตันซึ่งมาจากครอบครัวชนชั้นกลางมุ่งมั่นที่จะมอบวัยเด็กที่มีความสุขและสมบูรณ์แบบให้กับพวกเขา เคท มิดเดิลตันคุณแม่ที่เอาใจใส่และมีส่วนร่วม เคท มิดเดิลตันทุ่มเทให้กับการศึกษาของลูกๆอย่างเต็มที่ เธอไปโรงเรียนกับพวกเขาทำกิจกรรมกลางแจ้งกับพวกเขาและแบ่งปันชีวิตประจำวันของพวกเขา เจ้าหญิงแห่งเวลรับรองว่าเด็กๆจะเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มั่นคงและปลอดภัย ในขณะเดียวกันก็ให้พวกเขาได้เติบโตและพัฒนาบุคลิกภาพของตนเอง การศึกษาของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยยังเน้นที่การเรียนรู้และการค้นพบอีกด้วย เคท มิดเดิลตันสนับสนุนให้พวกเขาสำรวจโลกที่อยู่รอบตัว เพื่อพัฒนาความอยากรู้อยากเห็นและความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขา เธอยังถ่ายทอดความรักที่มีต่อธรรมชาติให้กับพวกเขา และทำให้พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องสิ่งแวดล้อม แบบอย่างสำหรับผู้ปกครองหลายๆคน แนวทางการศึกษาของเคท มิดเดิลตันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ปกครองหลายๆ คนความสามารถของเธอในการประสานบทบาทราชวงศ์และชีวิตครอบครัวของเธอเข้าด้วยกัน ในขณะที่มอบการศึกษาที่สมดุลและเติมเต็มให้กับลูกๆของเธอนั้นน่าชื่นชม เจ้าหญิงแห่งเวลส์พิสูจน์ให้เห็นว่าการเลี้ยงดูลูกๆให้มีความสุขและสมหวังนั้นเป็นไปได้ แม้จะอยู่ในราชวงศ์ก็ตาม เคท มิดเดิลตันเป็นแม่ที่ทันสมัยและทุ่มเท ซึ่งไม่ลังเลที่จะเปลี่ยนแปลงประเพณีเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของลูกๆของเธอ ตัวอย่างของเธอแสดงให้เห็นว่าการผสมผสานระหว่างประเพณีและความทันสมัยเข้าด้วยกันนั้นสามารถช่วยให้คนรุ่นใหม่ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมกับความท้าทายของโลกในปัจจุบันได้ การสนับสนุนอันมีค่าจากครอบครัว เคท มิดเดิลตันสามารถพึ่งพาการสนับสนุนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของครอบครัวได้ แม่ของเธอแคโร มิดเดิลตันเป็นเสาหลักที่สำคัญในบทบาทของเธอในฐานะแม่ เธอคอยช่วยเหลือและสนับสนุนลูกสาวอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษาหลานๆของเธอ แคโร มิดเดิลตัน ซึ่งสื่ออังกฤษเรียกเธอว่าแมรี่ ป๊อปปิ้นเป็นคุณย่าที่ทุ่มเทและเอาใจใส่ผู้อื่น เธอมีบทบาทสำคัญในชีวิตของจอร์จ ชาร์ล็อตและหลุยส์โดยให้การสนับสนุนทางอารมณ์และการศึกษาอันมีค่าแก่พวกเขา เธอไปร่วมกิจกรรมกับพวกเขาช่วยทำการบ้านและถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ของเธอ